ตอนแรกว่าจะติดแอร์แต่พอเอาพัดลมไอเย็นมาเพิ่มอากาศมันเย็นก็เลยไม่ต้องติดแอร์แล้วครับด้านหลังบ้านตรงนี้กว้างสองเมตร ยาวหกเมตร ใช้หนึ่งตัวอากาศเย็นสบายจากเดิมที่หน้าร้อนอากาศตรงนี้จะร้อนอบอ้าวเหมือนเตาอบแต่เมื่อตั้งพัดลมไอเย็นไปหนึ่งตัวปรากฏว่าเย็นเย็นเหมือนแอร์เลยครับผมตั้งไว้ที่เบอร์สองพร้อมกับเปิดปั๊มน้ำด้วยเพื่อให้มันเย็นการกินไฟของมันก็คือจะบวกปั๊มทั้งหมดก็คือเบอร์หนึ่ง สามร้อยมิลลิแอมเบอร์สองประมาณสี่ร้อยมิลลิแอมเบอร์สามประมาณห้าร้อยมิลลิแอมผมจะเปิดแค่เบอร์สองก็พอเพราะเบอร์สามมันจะเสียงดังหนวกหูเกินไปส่วนในบ้านนี้ก็มีความกว้างสี่เมตรความลึกก็อยู่ที่สิบห้าเมตรห้องนี้ติดพัดลมไอเย็นตอนแรกหนึ่งตัวก็ยังร้อนร้อนจน เหงื่อออกขาเลย แต่พอผมซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก็เหงื่อไม่ออกแล้วครับ นี่ก็คือพัดลมไอเย็นภายในบ้าน ซื้อเพิ่มมาอีกตัว ความร้อนจากเหงื่อออกก็กลายเป็นเหงื่อไม่ออก คิดว่าถ้าเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็น่าจะเย็นเลยทั้งหมดในบ้านผมนี้จะซื้อเป็นแบบตัวใหญ่สี่สิบลิตรทั้งสามตัวนี้ผมเปิดเบอร์สองกินไฟที่ หนึ่งจุดสอง แอมป์ถ้าเทียบกับแอร์แล้วแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู จะกินกระแสแปดแอมป์ซึ่งแอร์จะกินกระแสมากกว่าประมาณเจ็ดเท่าตัว ส่วนความเย็นจะได้ไม่ทั่วด้วยเพราะว่าหลังบ้านผมแอร์จะไปไม่ถึง และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมเลิกล้มการติดแอร์ที่ด้านล่างครับ